น้าเจงครับเขาบอกว่าถ้า ปลาไม่กัดนะให้ถีบเขาลงน้ำเลย ทาลำทำทำ85พอดีเลย ปลายางทาโร่ครับผมเต็มปากเต็มคำเนี่ยครับกัด สวัสดีทุกคนครับผมก็อยู่กับน้าบอลนะครับ วันนี้ก็น้าเจ๋ง หลอกมาเชื่ออีกแล้ว เรามาชมกันครับสภาพหมายก็เนี่ยครับเป็นคลองนะคลองธรรมชาติเลย วันนี้ขับรถมา50กว่ากิโลนะครับ ก็จะมาถึงหมาย ก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันนะครับสภาพหมายคลองน้ำมันจะขึ้นนะครับบอกว่ามันมีชะโดอยู่ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็คันแอร์เกียร์ครับรอก ได้ว่าสตีทลิมิเต็ด PE ใช้เป็น P3 ครับต่อช็อค50 ปอนด์แล้วก็ต่อ ท่อนะครับ ตรงนี้ผมถักเอานะครับถักเหมือน เก็บ สายช็อคครับ ไม่ให้ท่อมันหล่นกิฟ เป็นเบอร์1ครับ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาหรือเปล่าเดี๋ยวรอรับชมนะครับ โทร คนชวนไม่มายังไม่รับเลยนะครับ น้าเจงครับเขาบอกว่าถ้า ปลาไม่กัดนะให้ถีบเขาลงน้ำเลยเดี๋ยวรอดูนะครับ <laughs> ไม่อยากจะทำร้ายโอเคผมเดี๋ยวเตรียมของกัน เดี๋ยวเข้าหมายแล้ว ทางโคตรสุดยอดเลยครับติดล้อ โอเคครับผมกว่าจะเข้ามาถึงหมายได้ทางโคตรเละเลยนะครับยังไม่ตกปลาเลย โอ้ ดูดิสภาพรถนะครับ ขนาด เทคนิคการขี่ลุยหมายนะแบบนี้ครับให้ขี่บนหญ้าครับถ้าดินมันเละ มันจะถ้าขี่บนหญ้ามันจะไม่ติดล้อนะครับโอ้โหกว่าจะเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ แต่คนบอกพามายังไม่มาเลยครับ ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า แต่ไม้สวยครับเดี๋ยวลอง ปลาอะไรขึ้นมาน่ะ โดน ว่าใครโดวะ ใครโดใครโดใคร เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยขาด อะไรวะ โอ้ ขนาดใส่ท่อกันสว่านนะใส่ท่อกันขาดนะ มันต้องย้ำนะครับมันย้ำทีมันชอบหลุด เรียบร้อย ขนาดผมใส่ท่อแบบที่มันแบบ กันฟันปลามันยังเอาไม่อยู่นะ ต้องใส่ต่อไปต้องใช้เป็นท่ออะไรละท่อกาดละ โอเคครับผม โอ้เสียดาย ขาด น่าจะเลย โอ้ มันกัดเลยเนี่ย มันกัดเลยตรงที่ผมต่อแล้วเนี่ยเห็นป่ะ ไอ้ตรงที่ผมต่อมันจะมีสาย PE อยู่ประมาณระหว่างตรงเนี้ย มันกัดมิดเลยนะครับ กัดเลยขึ้นไป ประมาณสัก โอ้ 10% น่ะ ประมาณ15 เซนน่ะกัดเลยช็อกไปอ่ะ กัดเลยกิฟอ่ะ โอเคครับผมขาดไปแล้ว1ตัว เดี๋ยวต่อสายก่อน <laughs> ทาโร่ไปอีกแล้ว โอเคครับผมไปก่อน โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับก็ขาดแล้วก็ต่อเสร็จนะ แล้วก็คอกหายไปแล้วหมดไม่รู้ ก็ไปที่เกี่ยวปลายางทาโร่นะเกี่ยวข้างก็ได้ครับ ข้างๆแบบนั้นเกี่ยวได้อยู่ พอเกี่ยวข้างปุ๊บแทงออกมา แล้วก็ร้อยข้างแต่ว่าอันนี้เกี่ยวปกตินะ คือเรากะเอาไม่ต้องคือกะเอาว่า จะแทงเข้าประมาณไหนครับกะเอาช่วงตรงนี้ครับ ช่วงเบ็ดบางทีช่วงมันไม่เหมือนกัน มันบางตัวช่วงมันยาวช่วงสั้นแล้วแต่ยี่ห้อเบ็ดนะครับ ไปแทงไปเลย ให้มันเลยปุ่มไปหน่อยนึงจากการคาดเดานะ นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ ไอ้ตรงนี้ก็ บางคนจะ mark ก็ได้นะครับหรือไม่ mark ก็ได้แต่ผมไม่ต้อง mark ครับผมงอไปเลย พอมันถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวผมค่อย แทงใหม่ นี่ครับ ปุ๊บ โอเคอันนี้คือได้นะเพราะว่ายางมัน พื้นมันตรงได้องศานะครับ แล้วก็ดึงออกมาหน่อยนึงแล้วก็เหน็บ นี่ครับแค่นี้เลย แต่ผมรู้สึกมันจะเบี้ยวหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะ อันนี้ตัดคีบนะโอเคครับผมวิธีเกี่ยวนะแบบนี้เลยง่ายๆ ถ้าน้าถามมาอย่างคือตัวเบ็ดใช้เบอร์อะไรตัวเบ็ดที่ผมแถมไปครับคือจะเป็นของ BK 5O เทียบเท่ากับ 6O ของกามาตัวนี้แล้วครับ ก็ถ้าน้าขาดไปก็ไปซื้อแล้วแต่ทรงนะครับ ถ้าทรงที่ผมใช้นะครับ 6O ครับกำลังดีเลย ก็ลองดูครับวิธีเกี่ยวครับผม อันนี้ต่อใส่หน้าครับยาวกว่าเดิมหน่อยนึง รอบแรกผมต่อยาวมานะครับ ขาด อันนี้น่าจะประมาณสัก เกือบ20 เซนนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาชมกัน ไปขึ้นมา อะไรวะนี่ยังขำปลาอยู่เลย อันนี้ต่อดิ พวกมาดูกันนะ โดน เดียว ตัวนี้ด้วยนะ โหลายไฟเลยปลามันจะออกคอมันเนี่ย โอ้โหเหมือนลูกคอกเลยอะ แต่กัดไม่มีลูกคอกเนาะ สีชาติสีได้เลยนะ มันกัดอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ เดี๋ยวลอง อุ้ยแป๊บนะครับ เดี๋ยวลองวัดเล่นๆดูนะครับ เพราะว่าผมมีสายวัดอยู่ พอดีนะบินก็ซื้อมาหลายเส้นแล้วแกให้มานะครับ ทำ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  ทำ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  ยัดแค่ โอเคถ่ายตรงนี้ดิเนี่ย85
ยังไม่ถึงนี่
<laughs> กล้องอะไรวะนี่85ครับ85พอดีเลย <laughs> โอเคครับผมก็กัดเป็นปลายางทาโร่นะครับ ก็กว่าจะได้ตัวก็นะครับก็ อันนี้น่าจะเป็นปลาเดียวนะครับปลาดูดิออกลายมาแล้วอะ ลายเหมือนลูกคอกเลย แต่ไม่เห็นคอกครับตรงที่มันกัดอะ ขาดไปหนึ่งครับเมื่อเช้า แล้วก็เนี่ยครับได้ตัวที่สองครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเก็บไปแล้วกันครับน่าจะเป็นปลาเดียว ก็ คอกเยอะนะครับแต่ว่ามันตีไม่ได้สภาพหมาย มันเป็นแบบ มันไม่มีช่องตีครับช่องตีมันน้อยมากเลยแล้วก็ลุยมารถโอ้โหเป็นเทือกหมดเลย เละครับผมเละตุ้มเป๊ะก็นี่ครับได้ปลอบใจครับ วันนี้ก็วัดเน้นๆเลยปลายางทาโร่นะครับนี่ครับ ก็ไซส์ประมาณสัก2 โลครับเก็บไปแล้วกัน ปลอบใจนะครับก็วันนี้มาไกลครับ50กว่ากิโลหมายน้าเจ๋งครับก็บอกว่า ถ้าไปโดนปลานะให้ถีบลงน้ำเลยเจ้าของหมายยังไม่มาเลยยังไม่ตื่นเลยมั้งต้องใส่เมา <laughs> ยอมใจกันเลย โอเคครับผม ก็ ไม่ได้ตัวเอ้ย ได้ตัวแรกนะครับตัวแรกไม่ได้ตัวสองได้นะครับก็ฝากครับผมปลายางทาโร่ครับนี่ครับงานช่อนงานชะโดครับใช้ได้หมดครับลองดู การันตีเลยตีน้ำเสียงดังครับปลายางทาโร่ โอเคครับผม อยากเห็นคอกนะครับ เอาเดี๋ยวปล่อยไป คอกมันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ในป่าเลยมองไม่เห็นหรอก แต่ว่า เมื่อกี้เห็นอยู่รอบนึงปล่อยไปมันก็ไปเข้าฝูงครับ สรุปเป็นปลาลูกคอกครับ เพราะว่าอยู่สีมันค่อนข้างชัดเจน โอเคครับผมก็ เป็น ปลาคอกครับสรุปก็คือปล่อยไป สบายใจโอเคครับผม มัวไปก่อน มันเป็นจังได โอเคครับผมก็เดี๋ยวน่าจะเลาะไปตีไล่กลับนะครับขับรถมา50กว่ากิโลตีได้ไม่กี่ช่องเอง ก็มันมีลูกคอกจริงครับแต่ว่ามันตีลำบากสภาพหมายมันเป็นรกๆแล้วไม่บางทีมันไม่มีทางลงไปครับก็ได้มาแค่ตัวหนึ่งปล่อยไปแล้วครับแล้วก็ขาดไปหนึ่งตัว คอกเยอะครับแต่ว่าตีไม่ได้ ตีลำบากมาก ก็เดี๋ยวเลาะตีกลับนะครับสภาพรถเยอะเลอะมากเพราะว่าลุยครับเละสุดๆติดได้หมดเลย ดูสภาพรถดิ คนนี่สุดยอดแล้ว โอ้ ยางอ่อนอีกนะครับก็ โอเคผมเดี๋ยวเลาะไปตีแถวบ้านไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะแต่ว่า เนี่ยครับมองแบบเนี้ยบางทีเห็นลูกคอกก็ตีไม่ได้แล้วเพราะว่าบางทีมันไม่มีช่องไง ต้องทำใจไป ย้ายหมายครับผม ไปลุย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย จะโตเดียวแล้ว มันสวยเลย เดียวน้ำตื้น ไม่ได้ กินนัดปะ วิ่งวิ่งวิ่ง มาเดียวนะครับผม ไซส์ ประมาณโล ครึ่ง โล3โล4ครับประมาณ กัดเป็นทาโร่ครับผม ไปยังทาโร่ มองหาลูกคอกแล้วก็ตีไล่ปลาเดี่ยวนะครับ ก็เป็นนะครับเป็นหมายคลองใหญ่นะครับแต่ว่ามันเป็นแนวน้ำตื้นนะ ปลายางทาโร่ครับผมเต็มปากเต็มคำเนี่ยครับกัด ส่งสายได้นะครับแต่ว่าถ้าเราส่งสายครับ สายหน้าเราก็ต้อง safe หน่อยใส่ท่อกันสว่านนะครับ หรือไม่ก็ บางคนจะใช้เป็น leader หรือไม่ก็สลิงครับแต่ว่าสลิงมันแข็งตัวไปหน่อยครับผมไม่ชอบ ผมก็ใส่เป็นท่อนะครับ ท่อกันนะครับ หุ้มสายช็อคอีกทีหนึ่ง โอเคครับผมก็ตัวไม่โตนะครับ ไซส์ประมาณโลกว่าเอง ปลายางทาโร่ครับหนัก16กรัมครับยาว11เซน ลองดูครับใช้งานง่าย แล้วคุณจะติดใจ อ่ะคันที่ใช้ก็เป็นคันแอร์เกียร์ครับผมไทเทเนียม weight 10 20ส่วนรอกก็เป็น แต่ว่าซิส limited ครับผม PE 3ส่วน PE นะครับมีวัดขาดครับแต่ว่าบางทีเราต้องต่อนะครับมันจะขาดตรงเฉพาะตรงเนี่ยครับรอยต่อช็อคเนี้ยระหว่างเนี้ย ระหว่างช็อคกับเนี่ยครับ มันจะขึ้นขุยพยายามตัดต่อครับผมล่าสุดผมไปลงเขื่อนก็วัดขาดไป เสียดาย โอเคครับผม ฝากเหยื่อนะครับปลายางทาโร่ ฝากมีติดกล่องนะครับผมช่อนชะโดใช้ได้หมด ยิงลูกคอกชะโดนะ ของชอบ สุดยอด